การกลับมาของบุปผาราตรีในปี 2026 หรือในชื่อใหม่ บุปผา The Movie ก่อนหน้านี้มีการประกาศรีเมคบุปผาราตรี ที่ได้พี่พิงลำพะเพลิงมากำกับ พร้อมกับนักแสดงน่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่ง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีเหตุขัดข้องบางอย่างทำให้ต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นนักแสดงชุดนี้ที่ประกอบด้วยอาโป อิงฟ้า เจษ ฟรีน และแจ๊สซึ่งก็น่าสนใจไปอีกแบบ ในแง่หนึ่ง คือเป็นการรวมพลคนแฟนคลับเยอะมากองไว้ด้วยกัน แต่ในอีกมุมก็ตื่นเต้นดีที่จะได้เห็นนักแสดงเหล่านี้ในหนังผี ในแง่ของงานสร้างหนังได้สองผู้กำกับไฟแรงอย่างปอนกฤษดา จากชาย และหนิงพันพัสสา เสริมด้วย film advisor อย่างพิงลำพะเพิง ด้านบทก็ได้ก๊อฟสรรัตน์จากหนังชุดธี่หยดมาดูแล อารมณ์หนังน่าจะไปทางดราม่ามากขึ้น หนักหน่วงมากขึ้น แต่ก็ต้องรอดูความสยองขวัญและความตลกว่าจะอยู่ในระดับไหน รอติดตามบุปผา The Movie ได้ในโรงภาพยนตร์ กุมภาพันธ์ 2026 นี้